ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ สำรองข้อมูลนะครับของโปรแกรม JHCIS นะครับ โดย แบบง่ายๆนะครับนะซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ การสำรองโปรแกรม JHCIS มันก็มีหลายรูปแบบนะครับนะก็แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะครับ มีทั้งใช้โปรแกรม MySQL นะครับ สำรองก็มีนะครับ แต่มันก็จะเกิดปัญหาว่าคนที่ทำเป็นแล้วก็จะไม่มีปัญหา แต่คนที่ทำไม่เป็นเนี่ย มันก็จะยากหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมที่จะสอนนี่ก็จะเป็นการสอนแบบสำรองทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้นะครับก็คือโปรแกรม Everyday นะครับ Auto Backup นะครับ เรามาลองทำกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปกำหนดอะไรมากมายนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Everyday Auto Backup ลงไปในช่องค้นหาของ Google ก็ได้นะครับ เมื่อท่านค้นหานะครับก็จะเจอนะครับตัวโปรแกรมนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปนะครับ โปรแกรมชื่อ Everyday Auto Backup นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน3.5 แล้วนะครับ ให้ท่านลงไปล่างๆนะครับ ก็จะมีดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้ง ในเครื่องก่อนนะครับ ก็เซฟไฟล์นะครับ โปรแกรมเป็นโปรแกรมเล็กๆครับ ใช้เวลาดาวน์โหลดไม่นานนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ติดตั้งลงไปนะครับ การติดตั้งก็เหมือนปกตินะครับ ก็คลิก next อย่างเดียวนะครับ ติดตั้งที่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ next ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ install นะครับ โปรแกรมมันเป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ ตอนนี้บอกว่าจะให้ โปรแกรมทำงานเลยหรือเปล่านะครับ ผมให้มันทำงานเลยก็แล้วกันนะครับ finish ครับ ซึ่งเมื่อทำเสร็จนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับข้างล่างนะครับ โปรแกรมนี้จะทำงานทันทีนะครับ ที่เปิด Windows ขึ้นมานะครับ สำหรับวิธีการสำรอง เดี๋ยวผมรีมูฟตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ สำรองนะครับ ฐานข้อมูลนะครับ JHCIS นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้ท่านไปที่โปรเจกต์นะครับ เลือก Add นะครับเข้าไปนะครับ Project Name นะครับ ก็คือชื่อโปรเจกต์ที่เราจะสำรองนะครับ ผมเอาใช้ชื่อว่า JHCIS นะครับ Backup นะครับ ครับ แล้วโปรแกรมมันก็จะหา source directory ก็คือ ตรงที่จะสำรองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ browse หานะครับ หาว่าโปรแกรม JHCIS ของเราอยู่ที่ไหนนะครับ ของผมก็จะอยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็ Program Files นะครับ ของผมจะเป็น x86 นะครับ ก็หาโฟลเดอร์ชื่อว่า JHCIS นะครับ คลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ โปรแกรมก็จะโชว์มาให้นะครับว่า source ก็คือแหล่งที่จะ backup อยู่ตรงไหนนะครับ Destination directory ก็คือ จะให้สำรองไปที่ไหนนะครับ ก็ browse หานะครับ ผมจะสำรองไปไว้ไดรฟ์ D นะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับเป็นไดรฟ์ D นะครับ ผมจะสร้างเป็น โฟลเดอร์ไว้ก่อนแล้วนะครับ ชื่อ JHCIS นะครับ ท่านก็ ติ๊กเลยนะครับนะติ๊กเลย อันนี้มันมีอันเก่าอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าจะสร้างใหม่นะครับ ก็ไม่ยากครับ ท่านก็เพียงคลิกตรงนี้ครับ new folder นะครับ สร้าง new folder นะครับ เลือกได้ดีนะครับ เช่นผมจะสร้างเป็น new folder 2 อย่างนี้นะครับ ได้ดีนะครับ new folder นะครับ JHCIS 2 นะครับ สร้างเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ อันนี้ก็จะสำรองไปที่ไดรฟ์ D JHCIS 2 นะครับ ตัวนี้ก็ติ๊กเป็น include sub directory นะครับ ก็คือเอาก๊อปมาทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ schedule นี่ก็จะเป็นตัวที่เรากำหนดว่าเราจะ สำรอง ทุก minute ทุกนาที ทุก ชั่วโมง หรือ daily ทุกวันนะครับ อย่างผมนี่จะสำรองทุกวันนะครับ ก็จะเป็นสำรอง daily นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ก็จะสำรองเวลาเท่าไหร่นะครับ เช่นผมจะสำรองเวลา 14 นาฬิกานะครับ ทุกวันนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ Overwrite option จะให้ทับเขียนทับเลยไหมนะครับนะ ผมก็จะติ๊กเป็น don't check file time นะครับ คือไม่ต้องเช็คนะครับ ทับไปหมดเลยนะครับ ทั้งโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็รอเวลานะครับ เมื่อถึงเวลามันก็จะทำการ Copy โฟลเดอร์ JHCIS ทั้งโฟลเดอร์นะครับ ไปไว้สำรองไว้ที่ไดรฟ์ D ตรง D JHCIS 2 ครับ ให้เราใช้งานครับ แล้วก็สำรองไว้นะครับเผื่อข้อมูลหายนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆในการสำรองข้อมูล JHCIS นะครับ โดยไม่ต้องไปติ๊กอะไรมากนะครับ ทีนี้ทุกวันนะครับก็จะสำรองให้เราทุกวันที่เราเปิดเครื่องไว้นะครับ ก็จะเซฟทับทับทับกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็พบกับเทคนิคดีๆนะครับในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ